ทุกคนกินอะไรของกูได้กับตัวแล้วนะคะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่า Virtual YouTuber หรือ VTuber กลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจ VTuber นี้แม้ภาพลักษณ์ที่แสดงออกมาจะเห็นเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก แต่เบื้องหลังตัวการ์ตูนเหล่านี้กลับเป็นคนจริงๆ ที่แสดงสีหน้า ท่าทาง ผ่านเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว เพื่อแสดงออกมาเป็นอารมณ์ น้ำเสียง และความรู้สึกที่ส่งต่อออกมายังแฟนๆ
จริงๆ VTuber เนี่ยมันมีความยากในการสื่อสาร มันเหมือนตัวละครที่เป็นตัวการ์ตูนเลยค่ะว่าสีหน้าการแสดงออกเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนเท่าคนเนาะแล้วก็สายตาแบบไม่สามารถที่จะสื่อความรู้สึกได้เหมือนคนจริงๆ ฉะนั้นมันก็เลยต้องพึ่งพาการ acting หรือว่าการใช้น้ำเสียงที่มันมากกว่าปกติค่ะ แต่ว่าก็จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยก็มีความสามารถมากที่จะ deliver สิ่งเนี้ยด้วยน้ำเสียงด้วยอารมณ์ที่มันออกมาค่ะ ปกติเนี่ยนะคะ VTuber เนี่ยเวลาเขาคุยกับแฟนคลับในทาง Youtube อะนะคะ เขาจะเป็นพูดออกไปฝ่ายเดียว แล้วแฟนๆจะสื่อสารด้วยการพิมพ์ถูกไหมคะ แต่เขาจะไม่เคยเห็นเลยค่ะว่าแฟนๆมีปฏิกิริยายังไงในการที่คุยกับเขาแบบแฟนๆดีใจตลกหัวเราะตามเขาหรือเปล่า แต่ว่าในที่นี่ค่ะ เราจะมีกล้องที่ทำให้ VTuber เนี่ยได้เห็นแฟนคลับแบบมีปฏิกิริยากับเขาด้วย อย่างเช่นแบบทุกคนยกมือเขาก็จะยกมือ หรือทุกคนแบบตบมือก็จะตบมือค่ะ ก็ดีมากๆเลย
จริงค่ะได้รางวัลเลยนะทุกคน ใจค่ะหัวใจเยอะๆค่ะหัวใจเยอะๆ mini heart mini heart เอาแบบ
ครับและด้านหลังผมนี้นั่นก็คือจอ Interactive ซึ่ง VTuber ซึ่งเป็นคนจริงๆ แต่แสดงท่าทางออกมาผ่านตัวละครที่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิก จะสามารถพูดคุยกับแฟนคลับของเขา แฟนคลับของเธอได้อย่างตัวเป็นๆและ Interactive สดจากที่สตูดิโอมายังงาน Japan Expo Thailand แห่งนี้ครับ
ถ้ามีคนทำคู่กันก็คือคิมิโนโตะเลยนะคิมิโนโตะโอ้โหได้ดิตายละตายละ
แม้จะไม่เห็นเป็นตัวคนจริงๆ แต่สิ่งที่ VTuber แสดงออกมาทำให้แฟนคลับตั้งตารอที่จะได้พูดคุย และชม VTuber ที่พวกเขาชื่นชอบแบบสดๆ ภายในโซน V-Festa ซึ่งอยู่ในงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่ศูนย์การค้า Central World เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
ถึงบางทีเราไม่ได้เห็นหน้าเห็นหน้าจริงของเขาเนี่ยแต่ว่าหลาย ๆ อย่างที่เขาแสดงออกมาผ่านเอ่อโมตัวโมเดลก็ดีหรือว่าการกระทำของเขาอะเรารับรู้ได้ครับคือตัววีเนี่ยมันไม่ใช่คนจริง ๆ เนาะคือการบางทีที่เราการที่เรามาในแบบบทบาทสมมุติหรือว่าโลกสมมุติอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดใจได้มากกว่าการที่เราอยู่บนโลกจริง บางทีเรื่องที่เราไม่สามารถเล่าออกไปได้ เราสามารถเล่าให้เขาฟังได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันรู้สึกว่าในอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นตัวของเราเองมากกว่า การเราเป็นตัวของเราเองให้เขาแล้วก็เขาเป็นตัวของเราเองกับเรามา มันเหมือนเป็นแบบว่าความสัมพันธ์ของระหว่างแฟนคลับกับตัว idol ด้วยประมาณนี้ครับ
ชอบความน่ารักของน้องๆอะไรเงี้ยมันให้ feel ต่างกัน ค่อนข้างเยอะนะของผม คือเหมือนตัววีอ่ะเราแบบดูที่โมเดลเขาดูความความน่ารักของโมเดลอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วก็ลักษณะนิสัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่มันต่างกับคนจริงอะไรประมาณนั้น
สำหรับเหล่า VTuber เองก็ไม่ได้ถูกจำกัดเฉพาะการเป็นยูทูบเบอร์ที่ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆเพียงเสียงเท่านั้น แต่สามารถต่อยอดกลายเป็นสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้ เช่นผู้ช่วยนำทางในโรงพยาบาล และ brand ambassador สำหรับประเทศไทยเอง VTuber ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันนั่นก็คือ Aisha ก็ได้รับการต่อยอดจนสามารถมีซิงเกิลเพลงเป็นของตนเอง มีคอนเสิร์ต และมีสินค้าต่างๆให้แฟนๆ ได้สะสมด้วย ต้องติดตามว่าหลังจากนี้ความนิยมของเหล่า VTuber จะได้รับความนิยมมากขึ้นมากน้อยเพียงใด และจะได้รับการต่อยอดไปสู่สิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นหรือไม่ นพฤทธิ์ กมลสุวรรณ Brickinfo Report รายงาน
แต่ว่ารอจบก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปนะคะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป